สวัสดีค่ะทุกคน ของแม่มาแล้วนะคะ ของแม่มาแล้ว ของมาแล้วค่ะ ของมาแล้ว เราจะมาแพ็คของกันค่ะ ของใครที่จองไว้นะคะ เราจะมาแพ็คกันแล้วก็ จะมาชิม จะมากินให้ดู อันนี้บาร์บีคิว บาร์บีคิว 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 เรากิน เรากินกุ้งให้ดูไปแล้ว เรากิน ฮันเตอร์ honey butter ไปแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมากิน ว้าย เราจะมากินต้มยำค่ะ รสต้มยำนะคะ เดี๋ยวหาก่อนนะ ว้า จับโดนพอดีเลย รสต้มยำ เห็นไหมคะ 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 รสต้มยำ แล้วเราก็จะมากินอันนี้ให้ดูด้วย สาหร่ายทอด อันนี้ทอดแบบเกาหลี อันนี้แบบเกาหลีนะคะ จะชิมอันนี้ให้ดูด้วย เราจะชิมอันนี้ก่อน รสบะ เอ้ยใช่ อ่า บาร์บีคิว เรากินไปแล้ว กุ้งเรากินไปแล้ว บันนี่ honey butter เราก็กินไปแล้ว อร่อยมาก วันนี้เราจะกินต้มยำ เรามากินต้มยำค่ะ ชุบ ก่อนจะแพ็คนะคะ ขอเซฟเซิร์ฟก่อน อืม อร่อยมาก ไอเปรี้ยวตามตุด อืม อืม น่าจะอยากกินด้วย แต่ไม่มีมือ หวานหวานเค็มเผ็ดเผ็ด แล้วก็ตอนท้ายๆมันจะเปรี้ยว ต้มยำ อร่อยค่ะ ขายทุกรสชอบทุกรส อร่อยทุกรส อร่อยไหมคะ อร่อยมาก มาลองอันนี้ด้วย อันนี้นะ เดี๋ยวมาลองอันนี้ด้วย อันนี้รส อันนี้สาหร่ายทอดแบบเกาหลีรสวาซาบิ อันนี้ รส ดั้งเดิม ชิมอันไหนดีคะ ชิมอันไหนดีคะ ชิมดั้งเดิมดีกว่านะ ชิมดั้งเดิมดีกว่า ชิมดั้งเดิมนะคะ อร่อยอ่ะ อร่อยมาก อันนี้ห่อยี่สิบห้านะคะ ห่อละยี่สิบห้าบาท อันนี้ ห่อละยี่สิบบาท สามห่อแบบนี้ ห้าสิบบาท สามห่อคะได้นะคะ คะลดได้ อืม แซ่บค่ะ มากินต้องหยิบ อร่อยมาก
อยากกินให้ป้อนไม่ใช่อยากกินให้หยิบ
<laughs> อร่อยมาก อร่อยมากมากเลยนะคะ
หมดยัง
ก็จะบอกว่า ก็จะให้รู้ว่ามันอร่อยมากไง เนาะ อร่อยค่ะแซ่บหลาย เอาอีกไหม อืม เหมือนกินคนเดียวหมดไปสองห่อแล้วค่ะ มาค่ะ ทีนี้เราก็จะมาแพ็คของกันแล้วนะคะ แซ่บ ขออนุญาตแพ็คของก่อนนะคะ